สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามชม ผ่านทาง Facebook Live ครับทั่วไทยนิว และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านเดินธุดงค์ อยู่บริเวณถนนหลวงหมายเลข 1นะฮะ
ไม่เอาครับไม่ครับกระเป๋าตังค์ไม่ครับ
ว่าถนนพหลโยธิน ก็อยู่กันอีกประมาณ800 เมตรนะฮะก็จะถึงสำนักงานตม.พะเยานะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านป่าตุ้มหมู่ที่4นะฮะท่านผู้ชม
ครูบาจะพักที่อนามัยนะ
ครับ ใช่ครับว่าอะไรครับผมไลฟ์สดอยู่ มาติดต่อที่นี่เลยมาติดต่อที่ขบวนเนี่ย โอเค มาได้เลยฮะแล้วโทรมาเลยครับเอารถมาเลยครับครับ ก็อยู่กันบริเวณฝั่งตรงข้ามกับบ้านวัดป่าตุ้มนะฮะ อีกประมาณ800 เมตรเนี่ย
ไปเลยครับรถติดครับรถติดครับรถติดครับ
อีกประมาณ800 เมตรก็จะถึงสำนักงานตม.จังหวัดพะเยานะฮะ เดินระวังเงา สองมือบอกเขาเลยเดินบอกเขาก่อนสองมือ ประเคนสองมือนะครับ
เก็บสองมือครับ
สาธุสาธุ และเส้นทางเนี่ยนะฮะก็ใช้ถนนหมายเลข1นะฮะพหลโยธิน ตลอดแนวนะฮะไม่ได้เลี้ยวเข้าไปไหนเพราะว่าท่านไม่ได้เดิน บิณฑบาตนะฮะท่านเดินธุดงค์ท่านก็จะเดินตามทาง หลายคนบอกเอ๊ะจะเข้าวัดศรีคมคำไหมจะเข้าไปในกวานพะเยาไหมต้องบอกว่าท่านไม่ได้ไปเดินรับบาตรนะฮะท่านเดินธุดงค์ท่านก็เดินตามถนน นะครับต้องนำเรียนให้เข้าใจกันด้วยนะฮะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะฮะใครที่จะมาดักรอกราบไหว้นะครับขอพรหลวงตาบุญชื่นก็ มารอกันตามเส้นทางได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวแล้วก็อีกหลายๆเพจ ที่ผมยังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็ไปภารกิจมานะฮะก็เลยไลฟ์สดกันสายนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ลงรูปไปตอนที่ หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่าน เดินธุดงค์ ออกจากวัด ศรีดอนแก้ว และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะจากหน่วยกู้ภัยนะฮะ มาอำนวยความสะดวกกัน หลายหน่วยอยู่นะฮะแล้วก็นำรถมา ขน สิ่งของต่างๆที่หลายท่านเนี่ยนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นก็เดี๋ยวก็จะมีการคัดแยกแล้วก็นำไปบริจาคตามเส้นทางนะฮะ อยู่พื้นที่ไหนก็จะบริจาคพื้นที่นั้นนะฮะไม่จะเป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก หน่วยงานราชการนะฮะเจ้าที่ดับไฟป่าแล้วก็อีกหลายๆที่นะฮะ แม่นี่ก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายกันแม่งดงามจริงๆนะฮะ หลายท่านหลายคนนะฮะนำสิ่งของมาถวายให้กับหลวงปู่นะครับ สาธุฮะ หลายคนเนี่ยนำมาถวายแต่ว่า ก็จะนำสิ่งของนะฮะ มาวางไว้ตรงหน้าแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่าย แต่ว่าก็ไม่ได้ประเคนของนะฮะหลวงตาท่านก็บอกเสมอว่าก็อาจจะไม่ได้บุญนะฮะ เดินเลยเดินเลยบังกล้อง บางคนก็ประเคนของมือเดียวอีกมือนึงก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายแม่ท่านก็พูดอยู่เสมอนะฮะว่ามันก็จะได้รูปมันจะไม่ได้บุญ ท่านต้องประเคนทั้งสองมือนะฮะตั้งจิตอธิษฐานดีๆวางโทรศัพท์กันซะก่อนนะฮะ ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายได้นะครับแต่ว่าก็ต้องถ่าย ตอนที่ไม่ใช่ว่าประเคนของไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ควรจะประเคนของกันก่อนนะฮะ แล้วก็ ถ่ายรูปก็ถ่ายด้านข้างนะฮะซ้ายหรือขวาก็ถ่ายได้ บางคนก็แหม่ไปยืนขวางทางไม่ให้ท่านเดินแล้วก็ถ่ายรูปบางคนก็ไปยืนดักหน้านะฮะตรงทางเดินขวางท่านแล้วก็เซลฟี่ ไอ้กรณีอย่างนี้นะฮะก็เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องบอกต้องเตือนกันบางครั้งอาจจะเตือนกันเสียงดังไปหน่อย ก็ต้องขอประทานอภัยเพราะว่าหลายคนก็ มาเดินเป็นลูกศิษย์นะฮะก็อยากจะดูแลหลวงปู่อย่างดีที่สุด นะครับอะไรที่ประชาชนจะทำผิดเขาก็ต้องบอกต้องกล่าวกันนะฮะ ช่วงนี้ก็จะมี บ้านเรือนประชาชนน้อยนะฮะก็จะขาดช่วงสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีประชาชนอยู่เนี่ยหลวงตาท่านก็จะเดินไวมากนะครับ ก็ได้เจ้าหน้าที่นะฮะอาสาสมัครฮะจากมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินที่ติดตามกันมาตั้งแต่เข้าเขตจังหวัดเชียงราย แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะเข้าเขตจังหวัดพะเยามา ก็มีหน่วยกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นสมาคมกู้ภัยกลางพิทักษ์ชีพ กู้ชีพร่มโพจากอำเภอแม่ใจหน่วยกู้ภัยภูซาง อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะฮะที่มาอำนวยความสะดวกนำรถมาขน สิ่งของต่างๆนะฮะเพื่อที่จะ นำไปบริจาคนะครับ ก็ ยังคงใช้รถยนต์กระบะคันสีเหลืองเป็นรถคันที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถที่ภาวนารับใช้หลวงตาบุญชื่น ตลอดเส้นทางจนจบ ถึงนครพนมฮะ
ยกของไปเกณฑ์ของเลยครับ ของนี่ของยกไว้นะครับเนี่ยยกของเกณฑ์ของ
ยกสองมือเลยครับสาธุครับสาธุ สองมือครับยกสองมือประเคนฮะเงยหน้าไม่ต้องกราบนะครับ เอาขาวยกให้หมดครับข้างล่างด้วยได้ถุงข้างล่างอ่ะ
ถุงข้างลุ่ม
ถุงข้างล่างด้วยฮะประเคนให้หมดนะครับเอามาประเคนให้หมดนะครับ
ถวายอะไรประเคนให้หมดนะครับ ถือนมครับถือนม
สาธุครับสาธุ แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ แม่หน้าคุ้นๆนะฮะมานั่งรอกันอยู่นี่แม่ขาว ก็เดี๋ยวมานั่งรอไหว้นี่ก็แสดงว่าเตรียมจะเดินกันแล้วนะฮะ จับสองมือเลยครับยกไม่หมดจับสองมือสาธุครับสาธุ นี่ก็นุ่งชุดขาวมานั่งรอกันเลยฮะตรงนี้แม่จับสองมือครับสองมือข้างล่างด้วยน้ำด้วยดิน้ำล่ะน้ำ พี่จับน้ำเลยจ้ะ คุณแม่สาธุครับโอ้โหฮะมาพาลูกเด็กเล็กแดงมานะฮะคนนี้
นมนมนม
แม่อนุโมทนาบุญด้วยฮะ
นมนม นม เพ่ฮือร้อนครับฮือร้อน
ให้ข้างหลังให้ข้างหลังอย่าให้ข้างหน้าเวลาให้ข้างหลังถูกต้องแล้วนั่นแหละ สาธุสาธุเอาให้คนแก่ด้วยให้คุณยายด้วยนมขนมด้วย ก็หลวงตาท่านก็เมตตากับเด็กนะฮะแล้วก็คนชราคนท้องคนพิการนะครับเนี่ยพอท่านเห็นท่านก็จะบอกลูกศิษย์นะฮะว่าเอานมให้เด็กนะฮะเอานมให้คนพิการเอานมเอาขนมให้คนแก่ก็จะเป็นภาพอย่างนี้ทุกวันนะฮะ สาธุครับ
ก็ได้ห้ามละครับ
สาธุสาธุเอาละครับ ทางนี้ด้วย ยกเลยยก ติดกันนะ3 ขวดนะสาธุสาธุ ฮะ
ยกถือประเทศถือสูงนะครับปัจจัยไม่เอานะครับปัจจัย
สาธุสาธุยกสองมือเลยพี่ยกสองมือ สองมือเลยครับสาธุฮะ ฮะก็เป็นภาพบรรยากาศอย่า ไม่ได้ถ่ายดักหน้าได้ไปดักหน้าถ่ายได้ จะวิ่งมาขอถ่ายรูปกับหลวงปู่ <laughs> มาขอถ่ายรูปครับ <laughs> เมื่อกี้ผมบอกแล้วให้ไปดักหน้าถ่าย <laughs> หลวงตาท่านก็หันมายิ้มกับผมครับสักครู่นะ วิ่งตามตูดมาแล้ว หลวงตาจะมาขอถ่ายรูปผมก็เบรกไว้ฮะไว้ได้นะฮะ ก็ถ่ายได้ฮะไปดักถ่ายข้างหน้าครับท่านไม่ได้ว่านะท่านเมตตานะฮะแต่ว่าจะมา ยืนขวางหรือวิ่งตามขอเซลฟี่ถ่ายรูปอย่างนี้ไม่เหมาะนะเพราะท่านเดินธุดงค์กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะไปขัดขวางการธุดงค์ท่านนะฮะเดี๋ยวเราจะเป็นบาปเป็นกรรมกันอีกนะฮะ ก็ไปดักหน้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวหาคนถ่ายรูปถ่ายให้หรือให้เจ้าหน้าที่ช่วยถ่ายให้อย่างนี้ได้อยู่นะฮะ แม่อนุโมทนาสาธุเลยครับแม่งดงามจริงๆนะฮะ สาธุครับแม่ถวายน้ำ1 ขวดนะครับ รถนำห่างสัก150 เมตรพี่ศักดิ์ ห่างสัก150 เมตรรถนำบอก ถอดหมวกด้วยสิลูกพี่ไม่ถอดหมวกอดเคาะเลยวิ่งไม่ใหม่
ไม่กลัว ฮะ กลัวว่าเขาจะชนรถ
ต้องเคาะหัวเลยบอกรถนำที่ห่าง150 เมตร วันมา ยกตัวอย่าง นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตม.นะฮะมานั่งดักรออยู่ โอ้โหศรัทธานะฮะความศรัทธานี่ หลั่งไหลฮะสองแพ็คเลยครับพี่ครับ2 แพ็คแม่สาธุครับสาธุ
ยกเว้นยกของยกประเทศนะครับ
ไม่ต้องก้มกราบครับไม่ต้องกราบเดี๋ยวโดนตัวท่านพี่เดี๋ยวโดนตัวท่าน ไหวเฉย สาธุครับสาธุ ไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบมาไม่ต้องกราบครับสาธุฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะครับผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และนี่ก็เป็นเบรกแรกนะครับยามเช้าที่ออกธุดงค์ นะครับที่ผมเนี่ยได้ไลฟ์สดกันนะฮะ ยกสองมือเลยครับยกสองมือประเคนยกสองมือครับก็สองมือเลยครับสองมือนั่นแหละครับสาธุสาธุ ก็ อันนี้ขอพอแล้ว แม่ใจครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.แม่ใจนะครับที่มาอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ มา คอยดูอำนวยการจราจร แต่ว่ารถก็ไม่ได้ติดอะไรนะฮะไม่ได้ทำให้รถติดแต่อย่างใด เราอยู่กันเลนซ้ายนะฮะรถก็วิ่งได้ปกติ แต่ก็อาจจะมีบางคันที่พอมาเห็นหลวงตาบุญชื่นก็อาจจะมาแวะนะครับจอดคันหน้าเพื่อ ถ่ายรูปนะฮะถ่ายคลิปจนทำให้รถข้างหลังเนี่ยไปไม่ได้ นะแต่ก็ไม่ได้มีใครว่ากันนะฮะเพราะว่าเขาก็ทำด้วยความศรัทธาแต่ว่าจะทำให้รถข้างหลังติดสักนิดนึงแล้วก็ชะลอตัวไปหน่อยนึงเท่านั้นเองนะฮะ แม่อนุโมทนาสาธุด้วยฮะ นำน้ำดื่มมาถวายนะฮะ อะไรนะแม่ปืมเหรออนามัยรพต ก็อีกประมาณสัก1 กิโลเมตรนะฮะก็ จะนิมนต์หลวงตาท่านพักฉันน้ำนะครับ ที่รพสตแม่ปืมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันด้านหน้าทางเข้า บ้านสันต้นพึ่งหมู่ที่8นะฮะ ก็ แม่มีประชาชนเนี่ยมาจอดรอนะฮะแล้วก็นั่งลง กราบไหว้ขอพรกันตลอดทางด้านหน้านะฮะ ไม่ได้ครับไม่ได้ เก็บเลยเก็บได้เก็บเลย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ตังไว้หลังเลยครับตังไว้หลังตังไว้หลังมาได้เลยครับ
ก็วางตังเลยพี่ก็ขอพรท่าน ขอพรท่าน
ตังวางไว้ครับ
ครับครับ
ตังวางไว้ก่อนครับแล้วก็ไหว้ครับ ครับผม
ครับท่านภาวนาไม่รับปัจจัยนะฮะท่านเดินธุดงค์ ก็หลายคนก็ศรัทธา ก็จะจอดรถแล้วก็นำตังมาถวายแม่เมื่อสักครู่นี้ก็หยิบตังกันมาปึกเบ้อเร่อนะฮะจะมาถวายหลวงปู่ ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องบอกว่าให้เก็บตังก่อนหรือวางตังก่อนเอาตังมาพนมท่านก็ไม่อยากจะนะฮะประเคน แล้วก็ท่านก็ไม่ได้ให้พร จนวางตังแล้วนะท่านก็เลยให้พรนะด้วยการนำ ผ้าที่เป็นผ้ารับประเคนเนี่ยมาพันกับไม้ ซึ่งท่านใช้รับ ประเคนของแล้วก็ใช้ เคาะหัวให้พรนะฮะ สองมือเลยจ้าแม่ กั้นรถตู้นะไอ้กั้นรถเก๋งหน่อยกั้นท้ายรถเก๋งคน เร็วเร็ว ก็อีกประมาณ350เมตรก็จะถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพะเยานะฮะ หลายท่านหลายคนก็ถามว่าถึงไหนกันแล้วนะฮะถ้าผมเจอจุดใหญ่ๆผมก็จะบอก อย่างต่อเนื่องนะฮะ เอามาสักครู่นี้ก็บอกไปแล้วนะฮะแล้วก็มาเช้าก็โพสต์ไปแล้วนะฮะว่าใช้ถนนพหลโยธินนะฮะไม่ได้เข้าไปไหน ใช้เส้นทางถนนพหลโยธินตลอดสายนะฮะ ท่านเดินธุดงค์ท่านเดินตามทางนะฮะท่านก็ไม่ได้เข้าไปรับบิณฑบาตนะฮะเพราะท่านไม่ได้เดินบิณฑบาต ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในเมือง หรือว่าเดินเข้าไปหาบ้านคนนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่เคารพศรัทธาฮะเนี่ยผมก็ต้องขอความกรุณาให้ท่านเนี่ยมารอดักกันตามเส้นทางที่ผมจะแจ้งให้ทราบ นี่ผมก็แจ้งให้ทราบแล้วก็เดินไลฟ์สดให้กันอย่างฟรีๆนะฮะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อให้ท่านเนี่ย หลายๆคนนะฮะได้รับรู้ถึงเส้นทางแล้วก็ได้อัปเดตนะฮะ ล่าสุดว่าท่านเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไร ก็ต้องฝากขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เป็นกำลังใจนะฮะหลายๆคนก็ซื้อเครื่องดื่มมาฝากนะฮะซื้อ ลังนกกันบ้างละฮะเป็นสก๊อต ซุปไก่สกัดกันบ้างเป็นแบรนด์อะไรเงี้ยฮะแม่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะผมก็เดินได้ถึงทุกวันนี้ก็อยู่ที่ไอ้พวกนี้อย่างเดียว กินกันวันหนึ่ง5-6 ขวดเลย เพราะว่าเดินเหนื่อยๆร้อนๆมันก็ทานข้าวไม่ได้นะฮะก็ต้อง อาศัยอาหารเสริมพวกนี้ แล้วก็แฟนคลับก็รู้ใจจริงๆนะฮะ ซื้อมาให้กันตลอดทางขอบคุณมากเลยนะฮะผมก็แจกทีมงานกินด้วยเมื่อวานนี้ก็รับมาประมาณเกือบ10 ขวดนะฮะ ก็ให้คนขับรถคันสีเหลืองนะที่ เป็นคนขับรถที่ใช้บรรทุกสิ่งของไม่ว่าเป็นผ้าไตรน้ำผึ้งขนมนมเนยต่างๆและน้ำดื่มของทีมงาน ที่อยู่คันแรกเนี่ย ได้ทานกันทั่วถึงนะฮะแล้วก็ทั่วหน้า ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะ หลายคนก็จะนำปัจจัยนะฮะมาถวายหลวงตาบุญชื่นต้องบอกว่าไม่สามารถที่จะนำมาถวายได้นะฮะเพราะว่าท่าน ภาวนาออกจาริกธุดงค์ท่านไม่รับปัจจัยนะฮะแล้วก็ จะมาฝากกับลูกศิษย์ก็ไม่ได้นะครับ หลายคนก็นำปัจจัยนะฮะมาให้ผมต้องบอกเลยว่า ผมก็รับเงินรับปัจจัยไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ ก็ ต้องบอกเลยว่า ลูกศิษย์ไม่สามารถที่รับเงินได้นะฮะแล้วก็ เราต้องบอกเลยว่าจะมาฝากเงินทำบุญกับเราก็ไม่ได้ เมื่อวานนี้ก็มีการนั่งพูดคุยกันนะฮะในเรื่องนี้ผมก็นำเรียนท่านไปว่า มี พี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะได้โทรศัพท์ติดต่อมาจากประเทศเบลเยียมนะฮะจะ ฝากเงินผมนะครับทำบุญฮะ ไม่ครับ เอาไปนี่ พอดีท่านจะไปที่รพ.สต.เดี๋ยวพี่ขับรถดักไปเลยพี่ ก็ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพะเยาแล้วนะฮะขณะนี้ หลายคนก็นำเงินมาให้จะมาช่วยค่าน้ำหมกน้ำมันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะเราก็รับเงินไม่ได้จริงๆนะฮะ หลายคนก็จะฝากซื้อของแหมจะถวายฝากเงินนะฮะให้ซื้อแบรนด์ซื้อรังนกถวายหลวงปู่ ในตอนเช้านะฮะก็ต้องบอกเลยว่าท่านต้องมาถวายเองท่านต้องซื้อเองลูกศิษย์เนี่ยรับเงินไม่ได้นะฮะ ถ้าซื้อของมาฝากให้ถวายอย่างเงี้ยพอได้อยู่พอจะช่วยกันได้แต่ถ้าเงินสดนี่เลิกคุยนะฮะไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับต้องขอทานอภัยด้วย
ไอ้มีของยกของครับต้องไว้ครับไอ้มีของยกของ
ก็ขณะนี้นี่ เราเดินผ่านตม.พะเยามาแล้วนะฮะอยู่กันบริเวณด้านหน้า วัด กำแพงหินนะฮะวัดกำแพงหินนะฮะ ตำบลแม่ปืม เราเข้าเขตอำเภอเมืองกันแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่อยู่อำเภอแม่ใจ ก็เดินเข้าสู่เขตอำเภอเมือง พะเยานะฮะแม่ก็เหลืออีกไม่กี่กิโลถึงตัวเมืองกันแล้วนะฮะ น่าจะสักประมาณ 8-10 กิโลนะฮะก็ จะถึงกวานพะเยานะฮะถึงทางเข้ากวานพะเยานะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เส้นทางที่จะเข้าไปในกวานพะเยา หลวงตาท่านก็เดินถนนหลวงหมายเลข 1ถนนพหลโยธินนะฮะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ พี่สยามอยู่ซ้ายดีกว่า ขอบคุณมากพี่ก็ได้เจ้าหน้าที่สยามร่วมใจ นะครับมาช่วย ดูเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะฮะมีรถจอดขวางอยู่ท่านก็เดินหน้านะฮะท่านไม่ได้มองก็เดี๋ยวจะไปชนกันได้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็จะคอยดูแลนะฮะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นี่ก็เดินกันมาตลอดทั้งจังหวัดเชียงรายข้ามมาส่งกันถึงจังหวัดพะเยานะฮะแล้วก็นอนที่วัดกันด้วยนะเจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัย ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานมูลที่สยามรวมใจที่เชียงรายด้วย นะส่งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมาอำนวยความสะดวกกันมาเป็นลูกศิษย์กันนะต่อเนื่องเลย แต่วันนี้ยังไม่เห็นนะฮะท่านประธานมูลนิธิสงสัยจะติดภารกิจยังไม่ได้มา ปกติก็จะมาทุกวันอยู่ นี่ก็นายกสมาคมกู้ภัยกลางนะฮะคุณพันศักดิ์นะก็เดินตามหลังอยู่ มากันแต่เช้ามืดเหมือนกันนะคนนี้แหมแน่นอน ก็ขอบคุณนะฮะหน่วยกู้ภัยทุกๆหน่วยนะฮะจากจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยา รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะทั้งจากสภ.แม่ใจเมื่อเช้านี้แล้วก็จากสภ.เมือง พะเยานะฮะที่มาอำนวยความสะดวก รวมถึงจิตอาสาฮะหลายๆคนนะฮะเป็นจิตอาสานะไม่ได้เป็นหน่วยกู้ภัยโอ้มาร่วมอยู่ในขบวนก็เยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็เป็น ลูกศิษย์ที่ภาวนานะฮะฝากตัวเป็นศิษย์เนี่ยเดินตามหลวงตาบุญชื่น ก็โอ้โหประมาณ10 กว่าคนแล้วนะฮะตอนนี้ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชม นะฮะ ก็ตาจันก็มาดักรอหลวงปู่แล้วก็บอกว่าน่าจะประมาณสัก150 เมตรนะฮะก็จะถึงรพ.สต.แม่ปืมนะฮะเดี๋ยวจะนิมนต์ท่าน พักแล้วก็ฉันน้ำนะฮะ อาจจะใช้เวลาพักประมาณ15 นาที สำหรับใครที่นั่งรอกันอยู่ด้านหน้าและรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวและก็อีกหลายๆเพจที่นำลิงก์สัญญาณไปออกอากาศอยู่ก็ให้รอสักนิดนึง เมื่อสักครู่นี้ก็นำหินมาวางกันนะฮะ มานำหินมาวางที่ชายผ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าปลิวนักกายก็เห็นทันนะฮะนักกายก็วิ่งไปแล้วก็หยิบ หินออกนะฮะกลัวว่าหลวงตาท่านจะสะดุดหินล้ม
ยกของมาเก็บของนะครับแม่เออ ยกของมาเก็บของมาต้องไว้ครับไผ่ที่ของมาต้องไว้ครับ ครับยก
อนุโมทนาสาธุนะแม่ก็ยิ้ม แย้มแจ่มใสกัน หลวงตาท่านก็ยิ้มฮะด้วยความดีใจ เมื่อสักครู่นี้หลวงตาท่านก็ยิ้มให้เด็กนะฮะแล้วก็คนแก่ ก็มีการสนทนากันสองสามคำนะฮะ
มาได้คนเดียวครับ มาได้คนเดียวครับอีกสองคนติดธุระครับ อยู่ได้2 วันครับ
มาฮะลูกศิษย์มาเพิ่มแล้วครับแม่
ยกของ
ก็เป็นเจ้าที่ตม.นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอารถจอดไหนฮะ
ของสักบาทแม่
อ่ะ
เอาตังไว้หลังเอาไว้หลังครับเอาไว้หลังครับเอาวางหลังวางหลัง
อันนี้ก็เป็น
ไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ตม.นะครับของจังหวัดพะเยา สองมือเลยครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เตรียมรออยู่ที่หน้าตม.ก็ ตั้งใจว่าจะนิมนต์หลวงตาท่านพักฉันน้ำแต่ว่าท่านบอกว่าเดี๋ยวขอเดินต่อนะท่านก็เลยไม่ได้แวะนะฮะที่ตม.แม่เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามมานั่งดักรอนะฮะด้วยความศรัทธานะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องฝากแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะฮะทั้งจังหวัดพะเยาแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับตามเส้นทาง นะครับ ให้ ช่วยกันนะฮะ ระแวดระวังเรื่องปัจจัยนะครับเรื่องเงินเนี่ยนะครับขอความกรุณาอย่านำมาถวายหลวงตาท่านนะครับ แล้วก็อย่านำ ของต้องห้ามต่างๆนะฮะมาถวายท่านนะครับ ฝน น้ำ ก็สวัสดีนะฮะทั้ง 4,253 คน ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันอีกประมาณ สปอนเซอร์แล้วก็เครื่องกระป๋องด้วย ของหลวงปู่อ่ะ เราก็ นะฮะถึงรพ.สต.แม่ปืมแล้วนะฮะเดี๋ยวหลวงตาท่านก็จะ เดินเข้าไปนะฮะว่าลูกศิษย์ก็มีการนิมนต์ ให้ท่านเนี่ยได้ทำน้ำแล้วก็พักเท้านะฮะ
ยกเลยยกครับ
คนหนึ่งไปบอกไม่เอาอันนี้ คนหนึ่งไปบอกไม่ใส่อันนี้
ไม่ต้องไปฟังใครดิฉันดูแลอยู่ ก็เดี๋ยวคงจะต้องหยุดไลฟ์สดกันนะฮะเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะต้องนิมนต์หลวงตาท่านพักฉันน้ำนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและใครที่อยู่เส้นทางด้านหน้านะครับก็ขอให้รอสักนิดนึงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงอีกหลายๆเพจที่นำลิงก์สัญญาณไปออกอากาศและนี่ก็เป็นภาพของบุคลากรทางการแพทย์นะฮะเจ้าหน้าที่มานั่งรอนะครับกราบไหว้หลวงตา ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมฮะขอบคุณทุกคนครับ อยู่นี่ละมีละขอบคุณมากครับสวัสดีครับ